เป็นภาษาที่ สละสลวยนุ่มนวลเป็นชาววัง ชาวเวียงชาวเวียงวังทางนา พระพุทธเจ้าบอกให้พูดภาษาชาวเมือง ชาวเมือง คือทางราชการอ่ะที่ทุกคนรับแล้วเป็นภาษาสากลสุภาพชน ฟังรู้เรื่องคนทุกคนฟังรู้เรื่องแล้วก็ไม่มีคำเสียดสีไม่มีคำประชดประชันไม่มีคำหยาบไม่มีคำพูดปดหรือว่าพูด เพ้อเจ้ออะไรเงี้ยคือวจี สุจริตทั้งสี่อ่ะจะปรากฏขึ้นในพื้นที่แห่งสติปัฏฐานสี่นี่แหละจะทำให้เราขัดเกลาเรื่องราว แม้กระทั่งจิตใจเราก็จะกลับมาย้อนดูที่จิตใจว่าเอ๊ะเราจะกล่าวคำพูดแบบนี้เหมาะกับผู้นั้นหรือเปล่าไม่เหมาะควรใช้อะไรเนี่ยมันจะต้องใช้โยนิโสมนสิการใช้ ตัว
ดีสนใจในเรื่องของที่
ทุกอย่าง
อ๋อ เมื่อกี้พี่เอาพูดอะไรนะ พอดีอยากจะฟังต่อนิดนึงจนจบอยากจะรู้ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงที่กำลังพูดถึงว่า ศีลเป็นเรื่องที่กรองแบบหยาบเป็นเรื่องของ ฆราวาสแต่เพศนักบวช ยังไม่ใช่แล้วเมื่อกี้กำลังจะ ไขปัญหาปริศนาเรื่องการฆ่ายุงตกลง มันเป็น ยังไงมันข้ามไปได้หรือยังไงอะไรผมอยากฟังตรงนี้ให้จบขอบคุณมากครับ
คือโฟกัสเนี่ยขออนุญาตนิดหนึ่ง ตัดบทนิดหนึ่ง ความแนบเนียนของ ความเห็น ใครๆก็เห็นได้นะ สามารถบัญญัติออกมาว่า ถ้ายังตบยุงอยู่เนี่ยเป็นโสดาบันได้ โสดาบันไม่ผิดหรอกตบยุง และก็ศีลห้าก็เป็นของชาวบ้าน ถามว่าพระอรหันต์ไม่ถือศีลห้าหรือไง จริงๆแล้ว เราอย่ามา พูดคำว่าศีล ห้าศีลแปดเลย เราน่าจะพูดในแนวของ ครอบคลุม ให้มันกว้างกว่านี้ สิ่งที่เรากระทำ ที่มันเบียดเบียน ล้วนแล้วแต่ทุศีลทั้งหมด สิ่งที่เรากระทำที่เป็น อกุศลนะ ก็ถือว่า มีแนวโน้มที่จะทุศีลทั้งหมดเช่นกัน และอะไรเป็นตัววัด ว่าอะไรที่เป็นกุศลหรืออกุศล ถ้ายังสงสัยลังเล ก็ยังเป็นอริยะไม่ได้ เพราะว่าผู้ที่เข้าถึงสัมมาทิฏฐิ ก็จะรู้จักคำว่ากุศลอกุศล อกุศลก็คือ โลภะโทสะโมหะ กุศลก็คืออโลภะอโทสะอโมหะ แล้วก็แจงธรรมไปเป็นอกุศลกรรมบท10นี่คือ อกุศล แล้วกุศลกรรมบท10คือกุศล สังเกตดูว่าล้วนแล้วแต่เป็นศีล ที่ประกอบไปด้วย การกระทำจากกายวาจาจิต อะไรก็ได้ที่คุณทำแล้วให้วิบาก ความสุขสงบ ล้วนแล้วแต่เป็นกุศล อะไรก็ได้ที่คุณทำแล้ว ทำให้คุณเป็นทุกข์เดือดร้อนใจ ล้วนแล้วจะเป็นอกุศล เขาวัดกันที่ วิบาก ชั่วหรือดีวัดกันที่วิบาก พอเรารู้ ต้นสายปลายเหตุอย่างนี้แล้ว คุณอยากมีความสุขไหมล่ะ แล้วคุณจะไปทุศีลทำไม ใช้ปัญญาบ้างสิเนี่ยคือ อาจารย์สอนศิษย์อะนะลักษณะเนี้ยคิดคิดคิด คิดได้ดี ถ้าคุณมีอยากมีความสุขคุณต้องไม่เป็นคนทุศีล คุณต้องเจริญกุศลอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนทุศีลคุณยังทำอกุศลเนี่ย คุณจะหาความสุขได้ที่ไหน ไอ้ตัวนี้มันตัวปัญญา ไอ้ตัวสติไอ้ตัว สัมปชัญญะที่รอบรู้ ให้ไวรอบรู้ให้ทัน ถ้าอยากมีความสุขเราก็ต้องมาศึกษาวิธีการ ด้วยการกระทำทางกายวาจาจิต มันวันนี้เราดื่มนมแล้วยังนั่นแหละ วันนี้เราดูลมแล้วยังนั่นแหละ แล้วก็วันนี้เราผิดอะไรบ้าง ที่เป็นอกุศล พระองค์ใช้คำว่าส่องกรรม ส่องการกระทำใคร่ครวญซะก่อน ที่จะทำอะไรลงไป เพราะว่าการกระทำนั้นคุณต้องรับผิดชอบ เพราะวิบากมันเกิดขึ้นกับคุณ 1,000,000% ก็ประมาณนี้ให้ความเห็น ก่อนที่อาจารย์สมหวังจะ ตอบโฟกัสสาธุ
ค่ะสาธุสาธุสมบูรณ์ด้วยเนอะ ก็เป็นสิ่งที่ว่าเราต้องต่อยอด คราวนี้บางคนยังไม่เข้าใจเข้าถึงในสภาพธรรมที่แท้จริงว่าการเป็นอริยบุคคลเนี่ยศีลต้องบริสุทธิ์หรือว่าต้อง ละเอียดพอที่จะก้าวขึ้นไปถึงสกิทาคาและอนาคาถ้าศีลของท่านไม่บริสุทธิ์ท่านก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะมีวิบากบางตัวที่ ตีกลับมาเนาะเช่นความ วุ่นวายความรำคาญใจความหงุดหงิดใจในเรื่องต่างๆเนาะเขาเรียกว่า มีปริโภคที่มากขึ้นเนี่ย เช่นว่ายุงอ่ะเคยสอนเด็กที่หนองคายนะเขาบอกว่ายุงอ่ะตัวนิดเดียวมันยังมีชีวิตก็ไม่กี่วันเนาะมันมาขอเลือดเธอนิดเดียว เพื่อเป็นอาหารของมันแต่เธอใจร้ายเอามันหมดชีวิตอ่ะ เธอลองคิดดูว่าใครใจร้ายกว่ากัน เอ๊ะเด็กมันไม่เคยจะมองตรงนี้เนาะมันคิดว่ามันเป็นสัตว์นั่นแหละ เอ๊ะสรรพสัตว์ทุกสิ่งอ่ะมันเริ่มจากจุดเล็กไฟก็เริ่มจากจุดเล็กโทสะก็เริ่มจากจุดเล็กนี่เราปล่อยให้มันไหล ลุกโชนขึ้นมาเรื่อยๆมันจากเล็กเป็นกลางเป็นใหญ่เงี้ย อันนี้ของเล็กเนี่ยถ้าเราดับไม่ได้อ่ะ อย่าหวังที่จะดับของใหญ่ได้เลยนี่การเจริญสติปัฏฐานสี่อ่ะเราต้องเห็นของเล็กๆนี่แหละ ที่เราต้องตามดูตลอดเพื่อไม่ให้มีความผิดพลาดพลั้งเผลอในชีวิตประจำวัน เพราะมันทำให้ศีลไม่บริสุทธิ์ทำให้สมาธิไม่ตั้งมั่น ทำให้ปัญญาเนี่ยถึงทื่อ รู้ไม่ทันอะไรต่างๆเนี่ยมันสืบทอดสืบต่อหมดเลยนะ ถ้ารู้ถ้าเรียนชาวนาจิตก็จะรู้ว่าทุกอย่างส่งต่อกันตลอดเวลาแล้ว มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอ่ะมันทวี กำลังไงนี่พระอริยะที่บริสุทธิ์ที่เขาก็ต้องสดใสแล้วก็ร่าเริงมี รัศมีมีราศีมีออร่ามากกว่าเพราะว่าความบริสุทธิ์ผ่องใสนั่นแหละมันจะกลั่นธาตุธรรมทำให้ เขา ดูดีมีสง่าราศีมีเครดิตมีคนที่เข้าใจเข้าถึงได้ง่ายเงี้ยนี่ว่าทุกอย่างมันสำคัญหมดแหละนี่ว่าเรายังละไม่ได้เราก็ต้องพยายามละให้ได้เพราะว่า ถ้าคนที่มีศีลมีธรรมจริงอ่ะยุงไม่จะไม่กัดเลยนะ เพราะว่ามันได้กลิ่นได้ความนั้นอ่ะ คนนั้นอ่ะเขาจะมีเลือดที่เย็นเนาะ แล้วก็จะไม่มี ความ เขาเรียกว่าไงไม่มีความเกลียดเดียดฉันกับสรรพสัตว์ทั้งหลายเงี้ย สรรพสัตว์ก็จะไม่ทำร้ายที่จริงสรรพสัตว์เนี่ย ลึกๆอ่ะมันมีใจซื่อสัตย์นะถ้าเราไม่ทำร้ายมันก่อนอ่ะนี่เราสังเกตมนุษย์อ่ะ ทำร้ายมันก่อนทุกๆอย่างไม่ว่าหมูหมากาไก่เนี่ยมันยังไม่ทำอะไรเลยเราเขวี้ยงมั่งตีมั่งด่ามามั่งเห็นไหมเนี่ยเราเห็น อกุศลแต่ละครั้งไหมที่แสดงออกบางคนว่าตัวเองบริสุทธิ์แต่ว่ายังทำร้ายผู้อื่นอยู่ก็ไม่ชื่อว่ามันเป็นบรรพชิตเลยเนาะเนี่ยมันคำสอนพุทธเจ้าทุกคำอะร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่กลับมาสอนเราได้ตลอดเวลานี้เราก็ควรจะเหมือน เขาเรียกขัดเกลาให้ละเอียดให้เนียนให้สิ่งเสี้ยนต่างๆเนี่ยมันหลุดไปเพราะว่ามันจะไม่ทิ่มเราและทิ่มคนอื่นด้วยอาจารย์สาธุทุกท่านค่ะ นมัสการหลวงพ่อเพลงสวัสดีน้องพาเบลสวัสดีพี่วรพล
ไม่รู้ว่าพี่สมบัติ คน ที่ก็พยายามที่จะ อารักขาศีลไว้พี่สมหวังพูดต่อให้จบได้ไหมเราต้องกล้าหาญนะ คือหรือว่าต้องให้ผมถูกคุยส่วนตัวหรือยังไงฮะ สาธุ
ว่าไงว่าไง โฟกัส
ไม่อยากจะให้เชิญพูดต่อ จนจบเนาะในเรื่อง การฆ่ายุงอ่ะพอดีมีคนก็อารักขาศีลผมก็เลยไม่ได้ฟังเนื้อความทั้งหมด ก็จะให้พี่ที่จะพูดต่อ
พูดเรื่องอะไร
พูดเรื่องการฆ่ายุงเนี่ยไม่ใช่บอกว่ามันเป็นศีลของปุถุชนศีลของนักบวชมันอีกแบบแล้วก็ยังมีพูดถึงว่า พระโสดาบันบางทีก็ยังมีตบยุงฆ่ายุงผมอยากฟังต่อให้จบนะเนื้อความทั้งหมดแล้ว คือ ผมอยากฟังเรื่องให้จบทั้งหมดก่อนนะครับ
อ๋อ คือพระโสดาบันนะ ท่านละสักยทิฏฐิได้ใช่ไหม วิจิกิจฉาศีลตปามาสท่านละได้สามตัว การละอันเนี้ยมันเป็นความ ละได้ด้วยความเห็นนะ มันไม่เกี่ยวกับศีลนะ มันคนละเรื่องกันเพราะท่านมีปัญญาแล้วไง ท่านมีปัญญาระดับหนึ่งแล้ว ท่านรู้แล้วว่าสักยทิฏฐินี่คืออะไร วิจิกิจฉาคืออะไร จะต้องทำยังไง ศีลตปามาส ความดีมันคืออะไร มันถึงจะ สิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไรคือท่านมีปัญญาระดับ ที่ผมบอกว่า พระโสดาบัน ท่านยังบางทีท่านก็ต้อง ตบยุงก็ยังมีก็เป็นไปได้เพราะว่าการตบยุงเนี่ยมันเป็นลักษณะของ ความเมตตานะ แล้วก็ คือยุงนี่มันมาทำร้ายเราใช่ไหมล่ะ มันมาทำร้ายเรา เราก็เจ็บ เจ็บเราก็ตีมันเพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะของ การโต้ตอบของ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะ เราไม่ได้คิดว่าจะไปฆ่ามันเมื่อไหร่ ก็มันมาทำร้ายเราก่อน ใช่ไหมเราก็ต้องปกป้องตัวเราเอง ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ ความเห็นนะมันเป็นการโต้ตอบอันนี้เขาเรียกมันเป็น เรื่องธรรมดาของกามเราเกิดมาเราเป็นกามใช่ไหม กามคุณใช่ไหม รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะเนี่ยมันเป็นกามคุณ ที่มันมาทำร้ายเราเนี่ยเราก็ต้องโต้ตอบธรรมชาติ ใช่ไหม อันนี้เป็นเรื่องของกาม มันไม่เกี่ยวกับเรื่องละเอียดอันนี้มันเป็นเรื่องเบื้องต้น เราไม่ที่คุณโฟกัสจะไปคิดเอาเองว่า เราผิดศีล มันไม่ใช่โฟกัสมันไม่ใช่เรื่องนั้นนี่คุณสิ่งที่คุณโฟกัสคิดเนี่ยมัน เป็นเรื่องของคุณโฟกัสคิดมันแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเนี่ย สิ่งที่คุณโฟกัสคิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนี่ยมันใช่หรือ คุณโฟกัสก็ยังมีกิเลสอยู่ใช่ไหมยังมีความ ยังอยู่ภายใต้อวิชชาอยู่ ความไม่รู้ สิ่งเหล่านี้มันก็ จะคงไม่ถูก 100% นะคุณโฟกัส นี่เคลียร์ไหมตรงที่ผมบอกว่าพระโสดาบันเนี่ยบางทีท่านก็ยังต้อง ตกอยู่
พอจะเคลียร์ครับเคยได้ยินมาว่าเรื่องสุราเมรัยเนี่ยจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ไม่ได้บัญญัติในมรรคมีองค์8แต่ว่า ได้มีภิกษุที่ชาวบ้านมาถวายเหล้าแดงจนภิกษุเมาพญานาคก็ปราบไม่ได้ไส้เดือนตัวเดียวก็ยังปราบไม่ได้เลยตั้งแต่นั้นพระองค์ก็ถึงทรงบัญญัติ ว่าไม่ให้ภิกษุดื่มเหล้าอีกก็เลยมี ข้อห้ามเรื่องสุราเมรัยมาว่าเป็นเหตุให้เกิด การขาดสติเกิดความประมาท
ก็ ถ้าคนจะกินเหล้ายังไงมันก็อ้างไปทั่ว
แล้ว แป๊บนะครับ มันมีในอรรถกถานะฮะ ที่ สงเคราะห์ว่า จริงๆแล้วถ้าไม่ได้ ถ้าดื่มสุราเมรัยแล้วไม่ได้ไปทำกรรมบท10ก็สงเคราะห์ลงในกาเมสุมิจฉาจาร อันนี้มีในอรรถกถาผมพอเข้าใจเรื่องนี้แบบนี้ครับพี่สมหวัง
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วไง เพราะศีลเนี่ยเพราะว่าศีลห้าเนี่ยนะหรือศีลข้อที่ห้า หรือสุราเมรยะเนี่ยนะ คำว่าสุราเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับ สติ คุณโฟกัสคิดว่าสตินี่สำคัญไหมล่ะ
สำคัญครับผม
เออมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะสติเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มสุราไปเลย มันจะทำให้เราขาดสติ ขาดมากขาดน้อยมันอีกประเด็นมันไม่ใช่ประเด็นนะ ขี้ก้อนเล็กนะ กับขี้ก้อนใหญ่มันก็เหม็นเหมือนกันนะ ใช่ไหมสติเนี่ยสติน้อยสติมากเนี่ย มันก็ มันไม่ใช่ประเด็นนะคือประเด็นคือว่ามันขาดสติเพราะฉะนั้นศีลข้อ5เนี่ย มันจะทำให้เราเรืองปัญญา ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ดื่มสุราเนี่ยเราจะมีปัญญา ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วศีลข้อที่5
พอเข้าใจครับพี่สมบัติ พอเข้าใจครับ
มันเป็นสิ่งที่ดีนะ คนมีศีลนะมันจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ คือศีลห้าเนี่ยมันอยู่ในฆราวาส ใช่ไหมอยู่เป็นเรื่องของฆราวาส ซึ่งฆราวาสเนี่ยเป็นส่วน ของหยาบ ฆราวาสยังอยู่ในกามอยู่นะ เป็นของหยาบซึ่งว่าของหยาบก็ต้องพูดในส่วนที่มันเป็นของหยาบ เราจะมาพูดถึงของไม่หยาบหรือของละเอียดเนี่ย ไม่ได้เพราะมันคนละเรื่องกัน เราจะเอามาปนกันไม่ได้ การศึกษาเนี่ยนะ มันต้องศึกษาให้เข้าประเด็นให้ถูกต้อง ใช่ไหมอย่างพิษเนี่ย ถ้าเรากิน สมมติกินไป10 กรัมเนี่ยอย่างกินไซยาไนด์ไป10 กรัม มันอาจจะตายได้แต่ถ้ากินไปสัก2 กรัมเนี่ย มันก็ไม่ตาย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณหรือความถูกต้อง ทีนี้ศีลนี่ก็อยู่ในส่วนของศีลเนี่ย นี่การจะที่คนเราที่จะพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นไปเนี่ย เมื่อเรามีศีลแล้วใช่ไหมเราต้องมีสมาธิ ใช่ไหม ส่วนถ้าเป็นสมถะแล้วส่วนถ้าเป็น ถ้าเป็นฆราวาสแล้วนี่เราพูดถึงตัวฆราวาสก็คือเรามีศีลใช่ไหมตอนแรกมีทาน คือเราละความตระหนี่ ความตระหนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เมื่อเราละความตระหนี่เสร็จปุ๊บเราระดับจิตระดับใจของเราก็จะพัฒนาขึ้นสูงขึ้นไประดับหนึ่ง นี่เราก็ต้องมีศีล เมื่อเรามีศีลแล้วมันก็จะพัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง เราก็จะอยู่ได้พูดง่ายๆอยู่โดยสวัสดีได้ เมื่อเราอยู่ได้เนี่ยการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งก็คือ เราจะต้องมีเรามันก็จะเราเมื่อเรามีศีล ก็จะอยู่ในสักขะทีนี้ผม พูดถึง อนุปุพพิกฐานธรรมที่เป็นลำดับกัน มี5อย่างก็คือทานศีลสักขะสักขะก็คืออารมณ์เลิศก็คือเมื่อเรามีศีลแล้ว เราก็จะอยู่ในเสพในสิ่งที่มันของละเอียด อารมณ์ที่เป็นของละเอียด ของดีงาม ก็คือสักขะก็คือสวรรค์นั่นเอง เมื่อเราอยู่ในสวรรค์หรืออยู่ในของที่ดีงามของละเอียดนะ เราจะไปไหนก็ไปได้เราจะกินอะไรก็กินได้เราจะ ดูหนังฟังเพลงเราทำได้ทุกอย่าง สิ่งในสิ่งที่เป็นกามคุณ เพราะว่ามันของที่อารมณ์บรรเจิดอารมณ์เลิศเรียกกามคุณ มันมีอยู่ในโลกนี้นะ ห้าอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยกามคุณห้า เมื่อเราอยู่ในสักขะแล้วใช่ไหมลำดับต่อไปก็อยู่ใน กามทีวะ แต่กามเนี่ยมันมี อัสสาทะและอาทินวะ คือของที่เสื่อมได้ รสอร่อยแล้วก็รสที่ไม่อร่อย มันมีสองอย่างนะมันไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวมันมีไม่อร่อยด้วย อัสสาทะและอาทินวะ และตัวสุดท้าย